ผมลีนลงมาได้ยังไงจากน้ำหนักแบบนี้ เก้าสิบสาม กิโลกรัมจนมาเหลือแบบนี้ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมภายในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี คือวิธีที่ผมจะมาแชร์มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ผมเชื่อว่ามันใช้ได้จริง ผมใช้กับตัวเองแล้ว แล้วผมเป็นคนธรรมดา ผมทำได้ คุณก็ต้องทำได้เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณจริงจังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองมากจริงๆอ่ะ ตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบ แล้วก็คัดลอกระบบที่ผมใช้เอาไปใช้กับตัวเองได้เลย ถ้าใครไม่เคยดูช่องผม ผมชื่อโทนี่นะ คือนอกจากผมจะเคยลองผิดลองถูกกับตัวเองแล้ว ผมก็ยังเป็น personal trainer ด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลที่จะแชร์เนี่ย มันเป็นข้อมูลที่อ้างอิงจากวิทยาศาสตร์ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไฟแรงมากๆ แล้วต้องการให้ผมช่วย train ให้ก็สามารถติดต่อ train ออนไลน์ใต้ description นี้ได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า ก่อนที่ผมจะเข้าอ่ะ ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องอ่า background ของตัวเองหน่อยละกัน คือก่อนหน้าที่ผมจะน้ำหนัก เก้าสิบสาม กิโลกรัมอ่ะ คุณเชื่อป่ะผมเคยหุ่นแบบนี้มาก่อนอ่ะ หุ่น lean แบบเนี้ย ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เลยอ่ะ ผมเป็นหุ่นแบบ skinny fat เออ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปวิดีโอเนี้ยก็อาจจะเป็นหุ่น skinny fat คุณสามารถแบบทำตามระบบที่ผมจะมาแชร์ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็น skinny fat หรือคุณจะน้ำหนักอ้วนมาก่อนอะไรแบบนั้น ก่อนหน้าเนี้ยผมทำในสิ่งที่คนอื่นเขาบอกกันว่ามันดีที่สุดอะ คือเรากินก็น้อย กินน้อยมาก เราไม่ได้ดูแคลหรอก แต่เราแบบเน้นกินน้อยๆ เน้นกินลีน กินอาหารคลีน เราก็พยายามกินโปรตีนให้ถึงตามที่เขาว่ากันนั่นแหละ แต่ที่มันมากกว่าคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องของการไป weight training ที่ตอนนั้นแบบเป็นมือใหม่นะ แต่ weight training แบบ หก วันต่อสัปดาห์ แล้วก็คาร์ดิโอวันละแบบไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงอะ ช่วงนั้นแบบผมเพิ่งจบจากมหาลัยแล้วผมว่างมาก แล้วผมก็เลยใส่เต็ม ทีเนี้ยการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไปไวมาก ผมกลายมาเป็นหุ่นแบบเนี้ยภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีหลังจากที่เริ่มเล่น weight training ซึ่งถือว่าไวมากในความคิดผม แต่อะไรแบบนี้มันไม่เคยอยู่นานหรอก เพราะว่าผมทำแบบสุดโต่งมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยังออกกำลังกายไม่นาน หรือว่าแบบยังไม่เริ่มออกกำลังกายนะ อย่าทำแบบนี้ เชื่อผม ผมลองมาแล้ว แล้วมันไม่ยั่งยืน ผมเปลี่ยนจากหุ่นแบบนี้กลายมาเป็นหุ่นแบบอย่างที่บอก เก้าสิบสาม กิโลกรัม เพราะว่ามันหลุดแล้วอ่ะ มันไม่อยากจะควบคุมอะไรแล้ว เราทำแบบเข้มข้นมาโดยตลอด พอเราได้ลองผ่อนคลายแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้มข้นอะไรกับตัวเองขนาดนั้น สุดท้ายมันพังไปหมด แล้วผมก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราควรทำมันคือการเปลี่ยนระบบ mindset ในหัวของตัวเอง มันไม่ใช่ว่าเราต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุด เพราะเราอยากจะเห็นผลไวที่สุด แต่มันคือเราต้องหาวิธีที่มันยั่งยืนมากที่สุด เพราะว่าเราคงไม่อยากได้ six pack มาเพื่อแบบดูถ่ายรูปแบบเดือนสองเดือนถูกปะเราก็คงอยากได้ไปตลอดชีวิตถูกไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยน mindset ของตัวเอง หลังจากนั้นอะที่ผมอ้วนหนัก เก้าสิบกว่าโลใช่ไหม ผมก็ไปศึกษาทำการบ้านมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะแบบ เออ หุ่นดียังไงแบบยั่งยืน แล้วช่วงนั้นอ่ะผมก็ได้ไปเรียนเป็น personal trainer ด้วย ได้ใบ certification มา แล้วก็กลายไปเป็น personal trainer ทีเนี้ยไอ้จุดนั้นอ่ะมันก็เป็นจุดที่ผมเริ่มใช้ system นี้แล้ว แล้ว system ที่ผมใช้ มันจะเป็นอะไรที่มันอาจจะดูขัดแย้งกับ เออ คุณอาจจะเคยได้ยินแบบอื่นมา แต่สำหรับผมมันเป็นระบบที่ผมขอตั้งชื่อว่า ระบบของคนขี้เกียจแล้วกัน ซึ่งผมจะแบ่งระบบเนี้ยเป็นสามอย่าง อย่างแรกจะเป็นเรื่องของการกินการไดเอท ก็อย่างว่าเนาะ เราอยากที่จะหุ่นลีนลงมา เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราก็ต้องไดเอทลงมา ซึ่ง key หลักๆของการไดเอทมันคือการที่เราต้องทำ calorie deficit หรือคือการกินน้อยกว่าที่เราใช้ถูกไหม แต่ทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันแบบยั่งยืน อย่างแรกถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ค่า ที ดี อี อี ของตัวเอง หรือค่าพลังงานที่เราต้องใช้ต่อวันอะให้คุณเข้าเว็บไซต์ search ไปใน Google ว่าแบบ ที ดี อี อี Calculator แล้วก็ไปหาดูว่าค่า ที ดี อี อี ของตัวเองคือเท่าไหร่ แล้วจากนั้นอะวิธีที่คุณควรทำอะคือคุณควรกินติดลบ สามร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่ อย่างตอนนั้นน่ะย้อนกลับไป ที ดี อี อี ของผมน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย มั้ง เออ ผมก็กินติดลบ ห้าร้อย จนเหลือ สองพัน ถูกไหม ทีเนี้ยพอเรารู้ค่าของเราแล้ว เราแค่ทำยังไงก็ได้อย่ากินแคลอรี่เกิน สองพัน อ่ะ พอเรารู้ baseline ของเราแล้ว เราจะรู้ว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้ไม่ก้าวข้ามเส้นนั้น ซึ่งในที่นี้หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องกินอาหารคลีนเลย คุณแค่ต้องกินให้ต่ำกว่า สองพัน คือผมไม่แน่ใจหรอกนะว่าแบบแต่ละคนมีภาพอาหารคลีนยังไง แต่สำหรับผมอะจานที่ผมกินต่อวันอะมันไม่ได้มีแต่ผัก มันไม่ได้มีไก่ขาวๆหรือไข่ต้มแล้วก็ข้าวกล้องอะไรแบบนั้นแน่ๆ คือผมกินอะไรก็ได้ที่ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ผมสามารถอยู่ท้องพอที่จะแบบผ่านไปในวันๆนั้นได้ โดยผมจะใช้หลักเกี่ยวกับมื้ออาหารของผมอะเป็น แปดสิบยี่สิบ กินอาหารที่เราคิดว่ามันดีกับเราอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะคือกินอะไรก็ได้ที่เราชอบ สมมุติว่าคุณกินอาหาร สาม มื้อต่อวัน ใน เจ็ด วันคุณก็จะกินประมาณ ยี่สิบเอ็ด มื้อถูกไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้หลักการที่ผมบอก แปดสิบยี่สิบ ก็คุณจะกินอาหารที่ดีกับตัวคุณประมาณ สิบเจ็ด มื้อ แล้วที่เหลือก็สามารถกินอะไรก็ได้ที่เราอยากกิน ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเมนูไดเอทที่ผมใช้อะ เออสามารถดูคลิปในช่องผมได้นะ มันจะมีคลิปหนึ่งที่ชื่อว่า สาม เมนูที่ทำให้ผมหุ่นลีนได้ตลอดชีวิต เทคนิคที่ผมใช้คร่าวๆกับตัวเองก็คือ ผมจะแบ่งเมนูที่ผมใช้เป็น สาม แบบ แบบแรกจะเป็นเมนูที่ผมกินประจำ เป็นเมนูที่แคลอรี่ไม่เยอะมาก แต่ว่ามันเป็นเมนูที่ผมชอบ และผมสามารถกินได้ทุกวัน แล้วสามารถกินได้ทุกเมื่อที่เรารู้สึกว่าเรา เราต้องการ ต่อมาคือเมนูที่มีประสิทธิภาพ มันคือเมนูที่มีความคลีนมากขึ้น แต่มันจะไม่ใช่อาหารคลีนแบบที่ทุกคนคิด ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรากินกะเพราไข่ดาวตามปกติถูกปะ เราอาจจะเปลี่ยนจากไข่ดาวเป็นไข่ต้มแทน แล้วจากกะเพราปกติเราอาจจะกินหมูสับ ให้เราเปลี่ยนกลายเป็นหมูชิ้นแทน เพราะว่ากะเพราหมูสับมันมีมันแทรก แต่ถ้าเรากินหมูชิ้น เราก็จะสามารถลดไขมันตรงนั้นได้ แล้วถ้าเกิดเราอยาก advance ขึ้นเราก็อาจจะบอกเขาว่าผัดเป็นน้ำแทนหรือผัดแห้งๆแทน เพื่อลดน้ำมันที่เขาใส่ในกะเพรา มันก็ลดแคลอรี่เพิ่มเติมได้อีก แล้วเราก็กินตามปกติของเรา แต่เราแค่ต้องมีความรู้เบื้องต้นว่า การที่เราจะพลิกแพลงเมนูที่เรากินต่อวันให้มันแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็ทำยังไง ซึ่งส่วนนี้สามารถไปดูในคลิปที่บอกได้ และเมนูที่สามที่ผมบอกมันคือเมนูที่เราจะกินอะไรก็ได้เลย สมมุติมื้อแรกเป็นมื้อเมนูอาหารที่ผมกินประจำกินหกร้อยแคลอรี่ เมนูที่สองเมนูเพื่อประสิทธิภาพผมกินอีกหกร้อยแคลอรี่ รวมกันเป็น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่แล้วถูกไหม ผมก็เหลือโควต้ากินอีกแปดร้อยแคลอรี่ ไก่ทอด เค เอฟ ซี อ่ะ อกไก่ทอดอ่ะหนึ่งชิ้น แคลอรี่ประมาณสามร้อยแคล ผมก็สามารถกินได้ สองถึงสาม ชิ้นเลย อันนี้เป็นวิธีที่ผมเอามาปรับใช้กับการไดเอทของตัวเอง เพราะผมยังได้รู้สึกว่าผมสามารถกินของที่ชอบได้ ถึงผมจะบอกว่าผมยืดหยุ่นกับตัวเองมาก ตราบใดที่มันไม่เกินแคลอรี่ที่ผมตั้งไว้ต่อวันผมสามารถกินอะไรก็ได้ แต่กฎเหล็กอันนึงที่ผมตั้งไว้กับตัวเองเสมอเลยคือ ผมต้องกินโปรตีนให้ถึงไม่ว่ายังไงก็ตาม เพราะมันเป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุด คุณจำไว้เลยไว้เลยนะว่าโปรตีนสำคัญมากที่สุด ถ้าเกิดว่าเราจะลีนลงมา วิธีที่ผมใช้กับตัวเองตอนนั้นคือ สมมุติว่าผมแบ่งเป็นสามมื้อ คุณอาจจะกินสามมื้อเหมือนผมใช่ไหม ให้คุณแบ่งเลยว่ากินโปรตีนขั้นต่ำมื้อละห้าสิบกรัม สมมุติกินสามมื้อ โดยรวมก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ชายเฉลี่ยที่มาเล่นเวทก็ควรกินโปรตีนประมาณนี้แหละ ก็เอาไปปรับใช้ได้เลย ทำยังไงก็ได้ให้ในหนึ่งมื้ออาหารของเราโปรตีนห้าสิบกรัม สมมุติว่าคุณกินโปรตีนไม่ถึงในห้าสิบกรัมนั้น ก็ไปหาแหล่งเสริมที่มาช่วยได้ เช่น ไข่ต้ม ถั่ว หรือจะเป็นเวย์โปรตีน ซอยโปรตีน สิ่งที่คุณสามารถนำไปปรับใช้แบบง่ายๆมากที่สุดเลยคือแบบทำยังไงก็ได้ให้ของที่คุณชอบกินอ่ะเป็นของที่มีโปรตีนสูง เพราะว่าคุณก็จะได้ดันโปรตีนได้ถึงต่อวัน แล้วคุณก็จะได้กินของที่ชอบด้วย แต่ก็อย่าลืมนะว่าเราก็กินยังไงก็ได้ให้ไม่เกินตามที่เรากำหนด ต่อมาระบบที่สองที่ผมใช้คือการฝึก ผมฝึกแบบคนขี้เกียจ แต่การขี้เกียจเนี้ยมันต้องเห็นผล ผมจะแบ่งเป็นสองอย่างหลักๆละกัน หนึ่งคือเรื่องของการ weight training และสองคือเรื่องของการ cardio เรามาพูดถึงเรื่อง weight training ก่อนดีกว่า คือการ weight training ของผมอะผมจะแบ่งเป็น ห้า วันต่อสัปดาห์ อันเนี้ยแล้วแต่คนนะ ถ้าคุณขี้เกียจมากกว่าผม หรือคุณเป็นมือใหม่อยู่อะคุณอาจจะเล่นเป็นแบบ สาม วันก็ได้ สี่ วันก็ได้ อาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ทุกครั้งที่คุณไปเวท ให้คุณเต็มที่กับมันให้ได้มากที่สุด ถ้าคุณเป็นมือใหม่ยังเล่นไม่ถึง สาม เดือน อันเนี้ยไว้ก่อน ฝึกฟอร์มให้ถูกต้องก่อน แล้วหลังจากเดือนที่สาม เดือนที่สี่อ่ะ ให้เราทำยังไงก็ได้ ให้เราเต็มที่ให้ได้มากที่สุด ให้เราทำ progressive overload แบบจริงจังในทุกๆวัน ให้เรา tracking ว่าวันนี้เรายกเวทไปเท่าไหร่แล้ว เราพยายาม challenge ตัวเองให้มันเยอะมากขึ้นในทุกครั้งที่เราไป แล้วเราพยายามที่จะเล่นถึง failure เพราะ failure คือ key ที่เราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด การ failure ก็คือแบบเล่นจนหมดแรงอะ การที่เราเล่นจนหมดแรงอะ กล้ามเนื้อเราจะถูกกระตุ้นมากที่สุด และมันจะเผาผลาญพลังงานเราเยอะมากๆ คืออันเนี้ยจะเป็นตัวอย่างที่ผมเล่น ผมเล่นถึง failure ทุกเซต และท่าใหญ่ๆ ผมก็เล่นถึง failure หมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกว่ามันเข้มข้นมากแค่ไหน มันเข้มข้นมากๆ คุณจะ train น้อยแค่ไหนก็ได้ แต่ต้อง train ให้หมดแรง และทำให้มันสนุกในทุกๆ ครั้งเหมือนเราไปเล่นเกมแบบเรา up level เราไป up น้ำหนักขึ้น ตอนนั้นผมเล่น push pull leg และก็ push pull และใน ห้า วันนั้นนะผมจะเล่นท่า compound เป็นท่าเปิดตลอดในทุกๆวัน เพราะหนึ่งเลยคือมันเพิ่มเทสโทสเตอโรนเพราะเราใช้กล้ามเนื้อหลายมัดในการทำงาน สอง คือมันเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของแบบการทำงานร่วมกันของระบบประสาทกับกล้ามเนื้อ สาม เลยคือผมอันเนี้ยเป็นความรู้สึกส่วนตัวคือผมมองว่าท่า compound อ่ะมันเป็นท่าที่เราสามารถแบบทำ progressive overload ได้ง่าย แล้วเราเห็นจับต้องได้มากกว่าท่าเล็กๆ แล้วมันสนุกกว่า ยิ่งเราสนุกกับท่าอะไรต่างๆ มันก็จะยิ่งทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจในการที่เราอยากจะไปเล่นท่านั้นถูกปะ และอีกอย่างหนึ่งคือท่า compound อ่ะมันเพิ่มพลังงานเผาผลาญที่ใช้ต่อวันมากๆ ยิ่งเรา train to failure อย่างเงี้ยมันเผาผลาญเราเยอะมากๆ ซึ่งหมายความว่าเราก็สามารถกินอาหารได้มากกว่าคนทั่วไป เราก็ไม่จำเป็นต้องอดมื้อกินมื้อ ทีเนี้ยอะไรต่างๆที่ผมบอกมันก็จะ balance ให้ทั้งเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ ทั้งเรื่องของแบบความสนุกความ enjoy ในการไป train ของเรามันก็เพิ่มมากขึ้น อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ผมไม่ได้พูดถึงคือ คือผมอะฝึกแบบคนขี้เกียจ ไอ้คนขี้เกียจในที่เนี้ยหมายถึงโปรแกรมของผม ผมจะเล่นเป็นแบบ low rep แล้วก็ high intensity มันคือยังไง คือผมอะเล่นแค่จำนวนแบบ ห้า ไม่เกิน แปด ครั้งในท่าท่าหนึ่ง แต่เราจะเล่นแบบถึง failure ในทุกๆเซต แล้วในท่านั้นอะผมจะเล่นแค่ สอง เซต ไม่เกิน สาม เซต แล้วแต่ท่า อะไรตรงเนี้ยมันเป็นระดับ advance แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ อันเนี้ยผมจะไม่พูดถึงเราก็สามารถ skip ตรงนี้ไปได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเวทมาประมาณ หนึ่ง ปีขึ้นไปแล้วอ่ะแล้วอยากแบบเปลี่ยนโปรแกรมตัวเองอยากลองอะไรที่ไม่ได้เหมือนแบบที่ทุกคนเขาแนะนำกันอ่ะแบบเล่น สิบสอง ครั้งอะไรแบบนั้นอ่ะลองมาปรับเป็นแบบ low rep high intensity ดู ผมลองเอาโปรแกรมเนี้ยมาใช้กับตัวเองประมาณปีกว่าแล้ว ผมรู้สึกว่า muscle motor unit ของผมอ่ะมันพัฒนาเยอะมาก ผมสามารถแบบดันเวทได้แบบเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนที่ผมใช้โปรแกรมแบบเก่า แล้วผมก็ประหยัดเวลาที่ใช้ในยิมด้วย เพราะว่าพอเราเล่นจำนวนเซตที่น้อย แต่ในทุกเซตเราเล่นเต็มที่มากๆ มันจะทำให้เราก็จบ session ไว เราไม่ต้องเสียเวลานาน ต่อมาเรื่องของ cardio คือการ cardio ถึงผมจะพูดว่า cardio ผมก็แทบไม่ได้ cardio เลย ผมใช้การเดินเป็นหลัก โดยที่ผมจะเดินขั้นต่ำวันละ เจ็ดพันเก้าร้อย เพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ชอบ cardio อย่างที่ผมบอกผมจะทำให้มันยืดหยุ่นถูกไหม ผมก็แทบไม่ cardio เลย ผมเดินในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น สมมุติว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วคุณมองว่าแบบคุณอยากจะพัฒนาตัวเอง สามารถเดินระหว่างดูคลิปวิดีโอนี้ได้ เดิน หนึ่งร้อยเก้า เฉลี่ยตกประมาณ หนึ่ง นาที สมมติว่าคุณดูคลิปนี้ สิบ นาที คุณก็เดินได้ หนึ่งพันเก้าร้อย ต่อวันแล้ว เออ เพราะฉะนั้นพยายามตั้ง บรรทัดฐานของตัวเองไว้ว่าในวันวันหนึ่งเราจะเดินขั้นต่ำกี่ก้าวดี การเดินก็จะเป็นเพิ่มเป็นการเพิ่ม calorie deficit ต่อวันของเราด้วย แล้วก็เป็นการ cardio มันก็ไม่เชิง cardio หรอก แต่ว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่เราไม่ต้องเหนื่อย เออ ผม ผมไม่ชอบการ cardio เพราะว่ามันเหนื่อย ผมก็เลยหาอะไรที่มันลงตัวกับเรามากที่สุด คือ train แบบ high intensity low volume แต่ว่า train แบบเต็มที่ตลอด เพราะเราก็ enjoy กับมันด้วย สอง คือ cardio ของเราก็ cardio แบบเดิน เดินชิวๆ เราไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเหนื่อย เรา เราไม่อยากเหงื่อออก เราไม่อยากที่จะรู้สึกเหมือนแบบเราต้องไปออกกำลังกาย อันเนี้ยถ้าสังเกตอะผมก็จะทำอะไรให้มันเข้ากับความรู้สึกของตัวเอง พอการฝึกของผมอะมันเป็นสิ่งที่ผมชอบ มันก็ทำให้ผมสามารถทำแบบนั้นได้มาเรื่อยๆนั่นเอง ต่อมาระบบที่สามที่ผมใช้คือการที่เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ยากอะแต่ผมรู้สึกว่ามันเห็นผลมากๆเลย หนึ่งเลยคือการที่ผมดื่มน้ำเยอะมากขึ้น คือแต่ก่อนอะผมดื่มน้ำแค่วันละประมาณแบบ สี่ห้า แก้ว แต่ ทุกวันนี้ผมกินน้ำอย่างต่ำวันละสามลิตร คือการดื่มน้ำอะอันนึงที่มันเห็นผลมากๆเลยอะที่ผมรู้สึกกับตัวเองเลยคือมันช่วยให้เราแบบหิวน้อยลง ถ้าคุณไม่เชื่อนะ คุณลองหิวมากๆ แล้วคุณลองดื่มน้ำเข้าไปสักแบบแก้วสองแก้วดิ คุณจะรู้สึกว่าความหิวมันลดน้อยลง เพราะว่าท้องเราอ่ะมันจะถูกเติมเต็มไปด้วยน้ำถูกไหม ทีเนี้ยฮอร์โมนแห่งความหิวอ่ะมันก็จะหลั่งน้อยลง อันเนี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคของคนที่เขาทำพวก fasting พวก ไอ เอฟ อะไรแบบเนี้ย แต่ผมก็มาปรับใช้กับการไดเอทแบบปกตินะ ไม่ได้ไปทำ ไอ เอฟ หรืออะไร จริงๆมันไม่ต้องทำอะไรให้มันแบบ ว้าวหรืออะไร มันก็แค่เออดื่มน้ำให้มากขึ้นเราก็รู้สึกดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมลองแล้วมันเห็นผลมากๆเลยนะ ที่ช่วยเรื่องของความหิวเลย คือการดื่มกาแฟเว้ย คือผมอะเริ่มมาหัดดื่มกาแฟช่วงที่ผมไดเอทลงมา แล้วผมรู้สึกว่าคือมันช่วยให้เราแบบไม่หิวอะแบบหิวน้อยลงมากๆ แล้วก็มันช่วยในเรื่องของ energy ที่เราได้รับอะ คือเราจะรู้สึกว่าเราดีดมาก ยิ่งถ้าเกิดดื่มแล้วคุณไปออกกำลังกาย คุณจะรู้สึกว่าแบบคุณอยากคุณตื่นเต้นใน session นั้นมากๆ คุณอยากที่จะทำแบบน้ำหนักใหม่ให้ได้มากขึ้นในทุกครั้งที่คุณไปอะ เออลองลองแบบหัดดื่มกาแฟดูถ้าใครยังไม่เคย แล้วต่อมาสิ่งที่ผมทำเลยคือการที่นอนให้มากขึ้น นอนแบบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงอย่างต่ำเลย ถ้าคุณจริงจังกับตัวเองจริงๆ เรื่องการนอนสำคัญมากๆ เพราะ เวลาเรานอนเนี่ย ฮอร์โมนอะไรต่างๆของเราอะมันจะดีขึ้น ถ้าเกิดใครที่นอนไม่ดี คุณก็ไม่มีแรงไปออกกำลังกายในวันถัดมา ความคิดหรืออะไรของคุณมันก็แย่ลง อะไรต่างๆมันจะไม่ดี แล้วกล้ามเนื้อเราก็จะไม่ฟื้นฟูเท่ากับคนที่เขานอนเต็มด้วย เพราะฉะนั้นการนอนนี้สาธยายมันยาวมากจริงๆ เพราะฉะนั้นนอนให้เพียงพอ มันสำคัญมากๆพอกับการกินกับการฝึกเลย แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนละเว้นกันไป ต่อมาคือเรื่องของการที่ผม tracking กับตัวเอง ผมชั่งน้ำหนักบ่อยขึ้น ผมชั่งน้ำหนักแทบทุกวันเลย เพื่อที่จะดูว่า เรามีแนวโน้มไปในทางที่เราต้องการไหม น้ำหนักเราลงไปตามที่เราคาดหวังหรือเปล่า เพราะบางครั้งอ่ะด้วยความที่อ่ะก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องการไดเอทแต่ผมไม่ได้มัน tracking จริงๆจังๆนะ ไม่ได้มานั่งนับแคลเป๊ะๆว่าแบบอุ๊ยวันนี้เกินที่เราคิดไว้ไหม แต่ผมจะสังเกตจากตัวเลขบนตาชั่งว่า โอเค น้ำหนักเราลงมาไหม เพราะถ้าเกิดเรากินมาในถูกทางอะยังไงเดี๋ยวน้ำหนักเราก็ลด เราก็ส่องตัวเองในกระจกเป็นหลักว่าแบบหุ่นเราเป็นยังไงหุ่นเรา firm ขึ้นหรือเปล่า ไอตัวเลขบนตาชั่งก็วัดได้ประมาณนึง แต่ว่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญกว่าคือตัวเราในกระจก เออ อันเนี้ยให้เราหมั่นทำให้เป็นวินัยเลยการที่ถ่ายรูปตัวเองไว้ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก ต่อมาคือบางครั้งอ่ะผมเป็นคนที่ติดของหวานมากๆ แต่ผมก็จะไม่ให้โควต้าในการกินของหวานตัวเองเยอะเกินไป เพราะว่าสมมุติ base แคลอรี่ของผมมันคือ สองพัน ใช่ไหม ของหวานต่างๆอ่ะ เช่นขนมปังที่มันหวานๆอันนึงอ่ะ กินก้อนเดียวอ่ะมันก็แบบ สามสี่ร้อย แคลแล้วอ่ะ แป๊บเดียวมันก็จะถึงโควต้าของเราแล้วถูกไหม แล้วมันกินอัตราส่วนไปเยอะ ผมก็เลยพยายามเลี่ยงของหวานลง แต่ทีเนี้ยตัวแทนที่จะมาช่วยให้ผม รู้สึกว่าเสี้ยนของหวานน้อยลง มันคือพวกแบบ sweetener พวกโซดาที่มันเป็นหวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พวกโค้ก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โซดาสิงห์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบผมชอบมากเลย เนี่ยผมแปะภาพไปดู อันนี้คือผมกินประจำ แล้ว ความอยากในการกินของหวานของเราอ่ะ มันเริ่มลดน้อยลงพอเราหันมากินพวกตัวช่วยแทน ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะมีคนที่มองว่าแบบเออพวกน้ำหวานแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะมันไม่ได้อร่อยเหมือนแบบปกติอ่ะ แต่คุณต้องรู้อย่างหนึ่งไว้ถ้าคุณไม่ยอมเสียสละอะไรเลยอ่ะคุณก็ไม่มีวันได้สิ่งสิ่งนั้นหรอก เพราะฉะนั้นแบบการที่เรายอมลดความอร่อยนิดเดียวเพื่อแลกกับ สิ่งที่มันจะตอบแทนเราอ่ะอันนี้มันคุ้มค่ากว่าเยอะเลยพอคุณชั่งน้ำหนักแบบนี้นะคุณจะเริ่มมี mindset ที่รู้สึกว่าแบบอืมจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วพอคุณเริ่มมากินอะไรแบบนี้คุณก็รู้สึกว่าเออดีว่ะแบบมีที่บนโลกเนี่ยมันมีของแบบเนี้ยที่เขาทำมาแทนอะเมื่อกี้คือพฤติกรรมที่ผมเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแล้วมันเห็นผลมากๆใช่ไหมต่อมามาพูดสิ่งที่ผมเลิกทำดีกว่า หนึ่งเลยคือเลิกกินคลีนอย่างที่ผมบอกสิ่งที่ผมกินผมแบ่งเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออาหารที่ดีอาหารที่ดีไม่ใช่อาหารคลีนจำไว้นะ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกินอะไรก็ได้ที่เราอยากกินกินอะไรก็ได้จริงๆ ตราบใดที่มันไม่ถึงเบสที่เราตั้งไว้โอเค ต่อมาคือการ cardio ให้มากกว่าวันละหนึ่งชั่วโมงคือย้อนกลับไปอ่ะก่อนที่ผมจะกลายมาเป็นหุ่นอ้วนอ่ะ ผม cardio มากกว่าหนึ่งชั่วโมงและไอตอน cardio ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ผมทรมานมากแต่ผมหลอกตัวเองว่าเนี่ยแหละทำแล้วดีกับตัวเองทำเข้าไปทำเข้าไป แต่สุดท้าย ตอนเนี้ยที่ผมมาเป็นหุ่นแบบเนี้ยผมก็ไม่ได้ cardio วันละหนึ่งชั่วโมงผมแทบไม่ได้ cardio ด้วยผมเดินอย่างเดียวต่อมาอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญมากถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเองคุณต้องเลิกพฤติกรรมพวกนี้ให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเลิกได้มันเหมือนคุณเอาขาข้างนึงอะก้าวเข้าไปในร่างที่หุ่นดีของคุณละมันคือการที่คุณต้องเลิกพฤติกรรมเสพติดอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกแบบแอลกอฮอล์การกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรแบบนั้นอะเลิกให้ได้เพราะว่าการอย่างเช่นการดื่มเบียร์อย่างเงี้ยมันก็ เหมือนให้แอลกอฮอล์เราใช่ไหมแอลกอฮอล์มันก็ไม่ดีต่อการสร้างกล้ามเนื้อแถมรบกวนการนอนของเราด้วย แล้วอาจจะมีพฤติกรรมอย่างอื่น เช่น เรื่องของการเสพติดการดูหนังโป๊เงี้ย หรือการชอบช่วยตัวเองอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มันแบบให้โดปามีนที่สูงกับเรามากๆ ซึ่งพอ baseline โดปามีนของเรามันสูงอะระดับความสุขของเรา เราต้องอยู่ประมาณเนี้ยเราถึงจะมีความสุขใช่ไหม พอเรามาทำพฤติกรรมที่มันให้ความสุขเราน้อยกว่า เช่นการที่เราต้องมากินอาหารที่เออเราอาจจะไม่ได้ชอบมาก แต่ว่ามันดีกับเรา หรือการที่เราต้องมาออกกำลังกายอ่ะ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบการออกกำลังกาย แต่พอต้องมาออกกำลังกายก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สนุกเหมือนตอนช่วยตัวเองหรือตอนแบบเล่นเกมเลยว่ะอย่างเงี้ย บางคนเสพติดการเล่นเกมเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมที่ถ้าเราเลิกได้มันจะดีกับเรามากๆ สิ่งเสพติดเดียวที่ผมทำแล้วผมใช้อยู่ทุกวันนี้คือ ผมเสพติดการดื่มกาแฟ เออ การดื่มกาแฟมันให้คาเฟอีนและคาเฟอีนมันดีมากๆ และต่อมาสิ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญที่สุด ถ้าเกิดคุณดูคลิปวิดีโอมาถึงตรงนี้ได้ จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ มันคือการที่คุณต้องเลิกเสพติดคอนเทนต์แล้วลงมือทำ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่นั่งดูคลิปวิดีโอเนี้ยแนวแนวฟิตเนสแนวอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นดูผ่าน Reel หรือผ่าน YouTube ก็ตาม อย่างน้อยถ้าคุณดูผ่าน YouTube แล้วคุณดูคลิปผมมาถึงตรงนี้ได้ แปลว่าคุณมีสมาธิมากพอ แล้วคุณจริงจังมากพอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคือ ลงมือทำ คุณเอาสิ่งที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้ไปปรับ mindset ของตัวเอง แล้วลงมือทำ วิธีที่ผมแชร์มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วมันเหลือแค่คุณเอาไปปรับใช้กับตัวเอง คุณคัดลอกที่ผมใช้เนี่ย คัดลอก mindset ที่ว่าเราปรับให้สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็เอาที่ผมบอกไปทำตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การฝึก หรือแบบพฤติกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆที่ผมแชร์เป็นทริคไป เอาไปปรับใช้กับตัวเอง แล้วก็อย่าไปเสพติดอะไรที่มันอยู่ในโซเชียลมากๆ โดยเฉพาะพวกคลิปสั้นที่เขาทำแบบออกแนว clickbait มากๆ เช่นแบบถอดเสื้อผ้าโชว์ แล้วก็บอกว่าทำแบบนี้สิ เปลี่ยนแปลงนู่นนี่นะ คือมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น สุดท้ายอ่ะ key ของคุณคือมันอยู่ที่ในหัวคุณอะว่าคุณจะเอาไปปรับใช้ยังไงอะมันต้องแก้ที่ตรงนี้เว้ย สุดท้ายมันสมมุติผมบอกวิธีที่ดีที่สุดกับคุณไปอะแล้วคุณในหัวของคุณอะมันยังไม่เป็นคนที่พร้อมที่จะสามารถทำอะไรแบบนี้ไปได้ตลอดชีวิตอะคุณก็ไม่มีทางทำได้หรอก เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณเอาไปทำดูคลิปจบ ลองพิจารณาดูว่าจะทำอะไร อย่างน้อยวันนี้เดิน เจ็ดพันเก้าร้อย ไหม หรือลองกินแคลอรี่ติดลบ ร้อย สองร้อย ไหม ก็ยังดี อย่างน้อยดูคลิปจบ ไป search ใน Google ว่า ที ดี อี อี Calculator ก็ยังดี ทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเอง ก็ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปวิดีโอมาถึงตรงนี้ผมขอสารภาพตรงๆ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะผมทำแบบนี้ก็จริงนะ ไอ้วิธีที่มันยืดหยุ่นแบบที่ผมบอก แต่ว่ามันจะมีช่วงสั้นๆแบบประมาณสองเดือนอะไรเงี้ยที่ผมแบบกดความเข้มข้นให้มันมากขึ้นไปอีก กินติดลบให้มันมากกว่านี้ แล้วก็มีการใส่ cardio เข้าไป โดยปกติผมไม่ cardio ก็จริง แต่ว่าช่วงที่เราต้องแบบเอาให้มันลงกว่านี้เราก็ต้องทำ เพราะว่าพอมาถึงจุดหนึ่งร่างกายเราจะเคยชินกับพฤติกรรมที่เราทำแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับความเข้มข้นอยู่ดี แต่คุณไม่ต้องคิดถึงตรงนั้นเว้ย คุณทำไอ้ตรงเนี้ยให้ได้สักระยะหนึ่งปีก่อน เพราะกว่ามันจะตันอ่ะมันใช้เวลานานมาก แล้วพอมันเริ่มตันแล้วอ่ะเราค่อยไปจริงจังกับมันตอนนั้นก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมมาแชร์เกี่ยวกับช่วงที่ผมแบบ เอาจริงช่วงที่ผม เออผมทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด ผมทำยังไงให้เปลี่ยนแปลงไวที่สุด คือช่วงนั้นอ่ะใช้เวลาสองเดือนน้ำหนักลดไปประมาณเกือบแปดกิโลเลย ถ้าคุณอยากให้ผมมาแชร์ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้บอกไว้ หรือว่าฝากกดไลค์ด้วยก็ได้ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมเชื่อว่าคนที่แบบหุ่นดีได้ แล้วก็ยังสามารถรักษาหุ่นได้ เขาใช้วิธีแล้วก็ mindset แบบนี้กันหมดแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มัวแต่มองหาสิ่งที่มันจะดีที่สุด ทำไงให้มันดีที่สุด เราจะได้แบบไปแบบเต็มที่เนี่ย ไม่ต้อง ทำอะไรอย่างเงี้ย ตามที่แชร์ไป คัดลอกความคิด mindset ผม คัดลอกสิ่งที่ผมทำ เอาไปใช้กับตัวเอง โดยที่เริ่มทำ ไม่ใช่เอาแต่ดู ก็ถ้าเกิดดูแล้วไฟแรงมากแล้วอยากไปในเส้นทางที่ถูกต้อง แล้วพอมีเงินที่อยากจะลงทุนก็ติดต่อให้ผมช่วย training ได้เลย ใต้ลิงก์ description นี้ก็บ๊ายบาย